สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทมาประจำการเหมือนเดิม ในทุกเช้าแบบนี้กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีครับ ในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงนะยังมีควันหลงของหลังเกมนะครับที่เชลซีชนะลีดส์เนี่ยก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ อยากดูฟุตบอลสดชื่นตลอด 90 นาทีแนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับ หลายคนก็น่าจะโอ้โห ดูเกมแดงเดือดแบบ เรียกว่าเต็มข้อมานะครับ ก็ผมนี่อยู่ที่หาดใหญ่นะฮะวันนี้มีโอกาสมาเจอแฟนบอลปีศาจแดงแล้วก็แฟนบอลหงแดงที่หาดใหญ่ก็บรรยากาศสุดยอดมากนะครับแฟนๆนี่เชียร์กันสนุกสนานนะครับแต่ว่าถึงแม้จะอยู่ที่หาดใหญ่ครับแต่ยังมีข่าวมาฝากเหมือนเดิมเริ่มที่ข่าวแรกครับมีรายงานว่าท็อตโบลี่เบดัตเอ็กบาลีแล้วก็ฮันยอกวิสครับเข้ามาชมเกมที่เชลซีทีมหญิงเนี่ยลงเล่นรายการ Continental Cup Final ครับที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คปรากฏว่าเข้าไปดูปั๊บเชลซีแพ้เลยนะครับ1-3 ก็ขึ้นนำอาร์เซนอลก่อนด้วยครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยโดนยิง3ประตูรวดนะครับ ขณะเดียวกันครับอดัมนิวสันครับบอกว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยออกมายอมรับว่าการเล่นหลัง3เนี่ยทำให้เชลซีทำได้ดีขึ้นโดยทีมมีสมดุลมากขึ้นนะครับซึ่งทีมทำเกมบุกได้ดีในครึ่งแรกแต่ก็ยังมีงานให้ทำมากกว่านี้อีกนะครับซึ่งถ้าแกพูดแบบนี้นี่หวังว่าเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์นะฮะจะกลับไปเล่นหลัง3เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้พอตเตอร์ยังเสริมถึงการกลับมาเล่นหลัง3เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเบนชิเวลกับริสเจมเนี่ยไม่สามารถลงเล่นให้เราได้มานานมากๆนะครับแต่ก่อนเลยเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขในแบบต่างๆแต่มันก็ชัดเจนครับว่าตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ทั้งสองคนถนัดที่สุดและเป็นตำแหน่งที่ทำให้พวกเขาโชว์ความสามารถออกมาได้มากที่สุดนะครับผมว่าเรื่องนี้ผมเคยพูดในไลฟ์ไปนานมากๆนะครับสุดท้ายเนี่ยโอ้ผ่านมาไม่รู้กี่เกมครับพอตเตอร์เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ว่า2นักเตะเล่นวิงแบ็กเนี่ยเป็นการโชว์ความสามารถได้ดีที่สุดผมว่าแฟนเชลซีทั่วโลกเห็นนะฮะแต่แกจะไม่เห็นนะฮะขณะที่เลียมทูมี่ครับบอกว่าการเปลี่ยนตัวลงมาตั้ง มาอุดเกมเนี่ยในเกมที่เจอลีดส์เนี่ยถือว่าเป็นซีซั่นแรกนะฮะในซีซั่นนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่แกรมพอตเตอร์ทำเหมือนว่างานของเขาเนี่ยอยู่กับผลการแข่งขันในเกมที่เจอกับลีดส์นะฮะแม้ชัยชนะนัดนี้เนี่ยจะสำคัญแต่ความกดดันยังไม่ไปไหนครับและเกมเจอดอร์ทมุนด์คือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดในตอนนี้สำหรับตัวเขาและเชลซีนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับเกมนัดสำคัญกลางสัปดาห์กับดอร์ทมุนด์ ถึงแม้ว่าจะชนะลีดส์มาได้แต่ถ้าตกรอบไม่แน่นะครับยังมีโอกาสจะโดนนะฮะขณะที่นิซ่าคินเซล่าบอกว่าฟอร์มของเชลซีนั้นเนี่ยยังห่างไกลกับความ perfect นะครับแต่การชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้ เป็นการสร้างความมั่นใจที่สำคัญให้กับทีมนะครับ ขณะที่อดีตนักเตะของวิลล่าอย่างกาเบรียล อักบาลาฮอร์แล้วก็ไมเคิลดอสันครับพูดถึงเชลซีแล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์ครับเขาบอกว่าเชลซีลงสนามไปเพื่อทำตามเป้าหมายในการเจอกับลีดส์ครับพวกเขาดูดีขึ้นกว่าหลายเกมก่อนหน้านี้แม้จะยังไม่ถึงขั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามมีจังหวะหลุดเดี่ยวของไคฮาแวร์ตซ์ในช่วงครึ่งแรกครับมันเหมือนกับคุณดูจังหวะผมเนี่ยสมัยเป็นนักเตะหลุดเดี่ยวเลยใช่หรือเปล่า เชลซีไม่ได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจแต่อย่างน้อยเนี่ยพวกเขาก็คว้า3คะแนนได้และทำให้แกรมพอตเตอร์ลดความกดดันไปได้บ้าง ปัญหาของไคฮาแวร์ตซ์ครับก็คือเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าแท้ๆเขาไม่ต้องการยืนค้ำกองหลังเขาวิ่งพลาดไปทั่วสนามครับแล้วในเกมกับลีดส์เนี่ยก็ไม่ได้สร้างปัญหาใดๆให้กับแนวรับของคู่แข่งเลยนะครับผมเชื่อว่าแฟนเชลซีน่าจะเห็นด้วยกับสิ่งที่กาเบรียล อักบอลฮอพูดนะครับ ขณะที่แกรมพอตเตอร์เนี่ยแกก็ออกมาตอบโต้กระแสวิจารณ์ครับที่คนวิจารณ์ไคฮาแวร์ตซ์ครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเราต้องบุกให้ดีกว่านี้ทั้งทีมครับและนั่นคือความรับผิดชอบของเขามันง่ายที่จะเจาะจง ในการวิจารณ์นักเตะรายบุคคลแต่นี่เป็นการเล่นเป็นทีมครับเราต้องสร้างโอกาสมากกว่านี้ต้องทำให้ดีกว่านี้และสิ่งนี้เริ่มมาจากตัวผมเองผมต้องช่วยให้ทีมเนี่ยสร้างโอกาสได้ดีขึ้นและมากขึ้นผมไม่เคยสงสัยในคุณภาพของลูกทีมเลยนะครับบทสัมภาษณ์หล่อๆนี่ต้องยกให้เขาครับพอตเตอร์ปกป้องลูกทีมแต่นี่ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็ถือว่ามองว่าถูกก็ได้นะครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะขณะที่รูเบน ลอฟตัสชีครับให้สัมภาษณ์ถึงพอตเตอร์ครับแฟนเชลซีฟังให้ดีนะฮะเดี๋ยวแกตัวจริงยาวๆแน่ครับแกบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นหนี้ผู้จัดการทีมอย่างมากครับเขาคือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมไม่มีใครเถียงเรื่องนี้ได้จากผลงานที่เขาทำกับไบรตันและผลงานอื่นๆตอนนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วครับว่าเราให้ความเคารพผู้จัดการทีมเป็นอย่างสูงเราเห็นที่เขานั่งตอบคำถามสื่อด้วยการที่พวกเราเล่นไม่เอาไหนเนี่ยแต่เขาก็ยังยืนหยัดเพื่อนักเตะ เราเป็นหนี้เขาครับในการที่จะต้องเล่นให้ดีที่สุดและเปลี่ยนสถานการณ์ของทีมให้ได้นะครับโอ้เล่นแบบนี้ฮะพูดแบบนี้ฮะตัวจริงยาวๆครับสำหรับลอฟตัสชีกนะครับ ขณะเดียวกันครับก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับที่เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ข่าวจากดีแอตเลติกบอกว่ามีอาการบาดเจ็บซ้ำที่ต้นขาซึ่งน่าจะทำให้เขาพลาดในเกมกับแมนซิตี้ใน UCL ที่จะเจอกันนะครับเอ็นคุนคูเนี่ยจะย้ายมาเชลซีหลังจบฤดูกาลครับจริงๆเขาเพิ่งหายเจ็บจากหัวเข่ามานะครับซึ่งต้องพัก3เดือนจนพลาดบอลโลกเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ ขณะที่เลียมทูมี่ครับ แซวบอลคู่แข่งนะฮะแดงเดือดครับเกมแดงเดือดเมื่อวานนี้ครับเขาบอกเขาไม่ได้ดูสดในเกมนี้นะครับแต่มันยากที่จะจินตนาการว่าทีม ฟุตบอลสักทีมจะยิงได้ถึง 7 ประตูในเกมเดียว เพราะทุกวันนี้ถ้าเห็นยิงได้ 2 ประตูเนี่ยถือว่าช็อกหนักมากแล้วนะครับ ไม่รู้ประชดประชันเชลซีหรือเปล่านะเลียมทูมี่นะฮะขณะที่ฟาบิโซโรมาโน่ครับรายงานบอกว่าการเจรจาต่อสัญญากับเมาส์เนี่ยได้หยุดลงอย่างสมบูรณ์ และมีความรู้สึกจริงๆว่านักเตะเนี่ยอาจจะย้ายออกไปจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์โดยมีลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับ ขณะที่เดียแอตเลติกครับเมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำก่อนแดงเดือดมีรายงานข่าวสุดช็อกครับว่าเชลซีสนใจในตัวแทมมี่อับราฮัมเช่นเดิมครับตั้งแต่มีการเทคโอเวอร์สโมสรในปีที่แล้วโดยออปชั่นในการซื้อแทมมี่กลับมาเนี่ย อาจจะถูกใช้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 70.8 ล้านปอนด์นะครับประเด็นคือมันเป็นข่าวจาก The Athletic ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องออปชั่นในการดึงแทมมี่กลับมาเชลซีเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับขณะที่ตุโต้เมอร์คาโต้ครับสื่อในอิตาลีเนี่ยตีไว้เป็นลือได้เลยครับรายงานว่าเชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงในการดึงตัวโดมินิกโซบอสไลครับกองกลางทีมชาติฮังการีของไลป์ซิกมาร่วมทีมโดยนักเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีมาเกือบปีนะครับโดยตอนนี้ทั้งสองฝ่ายใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้แต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขค่าตัวของนักเตะนะครับผมให้ข่าวนี้เป็นข่าวลือแต่ อย่าเพิ่งฟังหูไว้หูถึงขนาดนั้นนะครับเพราะเชลซีเนี่ยน่าจะไล่ล่าตัวนักเตะของไลป์ซิกหลายคนนะครับผมว่าไม่ใช่แค่โซโบสไลจับตาดูดีลของกวาดิโอด้วยนะฮะขณะที่คริสเตียนฟรอลครับสื่อในเยอรมันบอกว่ามานูโคเน่ครับเป็นนักเตะ ที่ลีกชั้นนำทุกลีกจับตามองครับมีค่าตัวประมาณ 26.6 ล้านปอนด์เขาฝันที่จะลงเล่นให้กับ2สโมสรเหล่านี้มาโดยตลอดนั่นคือมาดริดกับเชลซีตอนนี้นะฮะยังไม่มีอะไรชัดเจนแต่เขามีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอ่ะก็ตีไว้เป็นลือเหมือนกันนะฮะสำหรับมานูโคเน่กับทางโดมินิกโซบอสไลนะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวซัมเมอร์ในเชลซีก็คงกระโดดหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์และกองหน้าตัวเป้านะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับข่าวที่เชลซีจะดึงแทมมี่อับราฮัมกลับมาคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ